สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันเช่นเคยกับ God Cinema วันนี้ เดินทางมาสู่ EP ที่ 19 แล้วนะ ช่วงนี้ก็ถ้ามีเวลาก็จะพยายามอัพบ่อยๆ วันนี้ แอดเนี่ยนึกถึงหนังเรื่องหนึ่ง เรื่องเนี้ยชอบมากเลย โคตรบ้าโคตรแบบ สมัยก่อนนะที่แบบดูเนี่ย ตอนสมัยยุคที่แผ่น DVD โคตรเดือดบอกเลยหนังเรื่องนี้ วันนี้เราจะมาพบกับภาพยนตร์ Crank 2006 นะ แอดแทบจะจำเนื้อเรื่องไม่ได้เลย เพิ่งกลับไปย้อนดู โอ้ดูนานมากแล้วหนังเรื่องเนี้ย หนังเรื่องนี้นะ ชื่อว่า Crank ปี 2006 นะครับผมเป็นภาษาไทยก็คือคนโคม่าวิ่งคลั่งฆ่า ผู้กำกับนะครับก็คือมาร์ค เนเวลดีน และไบอันเทเลอร์ นำแสดงโดยเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงเนี่ย คงเป็นไปไม่ได้ก็คือ jasonstatham โคตรเดือดเลยพี่แกแสดง โคตรคลั่งโคตรบ้า <laughs> รับบทเป็นเชฟ เชริออสนะในหนัง ส่วน อีกตัวละครหนึ่งก็คือเอมี่สมาร์ทรับบทเป็นอีฟ คนต่อมาคือโฮเซ่ปาโบคานดีโรรับบทเป็นริกกี้เวโรดา คนสุดท้ายก็คือดวายโยอาคัมรับบทเป็นด็อกเตอร์ ไมค์ ซึ่งหนังเรื่องนี้ เป็นหนังแนวแอคชั่น ฉายครั้งแรกนะครับในวันที่ 1 กันยายนปี 2006 เดี๋ยวเราจะมาพูดเนื้อเรื่องคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะ แอดว่าเพื่อนๆก็คงเคยดูกันแหละผ่านๆตา ยุคนั้นบอกเลยว่าโคตรเดือดตอนที่แอดดูเนี่ย โคตรชอบความเถื่อนของพี่ jasonstatham เลย จุดเริ่มต้นของความคลั่งภาพยนตร์เปิดเรื่องมาพร้อมกับเชฟเชริออสหรือ jasonstatham นักฆ่ารับจ้างที่ตื่นขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองแต่รู้สึกความผิดปกติอย่างรุนแรง แขนขาอ่อนแรงหัวใจเต้นช้าลงและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปกติ ก่อนที่เขาจะพบว่ามีแผ่นซีดีถูกทิ้งไว้ให้ดู เมื่อเปิดดูนะครับเชฟก็ได้รู้ความจริงอันโหดร้ายว่าเขาถูกริกกี้เวโรนาวางยา เป็นสารพิษนะครับที่ทำให้หัวใจของเขาเนี่ยหยุดเต้น อย่างช้าๆหากร่างกายของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะกระตุ้น อะดรีนาลีนนะครับได้ตลอดเวลา เรามาดูการเริ่มต้น และการไล่ล่าต่อ เริ่มต้นการไล่ล่านะ เชฟเนี่ยจึงออกเดินทางเนี่ยไปหาดร.ไมค์ แพทย์ใต้ดินนะครับที่เขารู้จักเพื่อขอความช่วยเหลือไมค์เนี่ย บอกกับเขาว่า มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขารอดชีวิต ก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ อะดรีนาลีนเนี่ยของเขาเนี่ยหลั่งออกมาตลอดเวลา เชฟเนี่ย จึงหาทางเนี่ย นี่แหละครับความมันเริ่มมาแล้ว เขาเนี่ย กระตุ้นตัวเองเนี่ยด้วย ทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นการเสพยา ดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง หรือแม้กระทั่ง มีเซ็กเนี่ยในที่สาธารณะ หรือทำสิ่งที่บ้าคลั่งต่างๆเนี่ย มันก็สมกับชื่อเรื่องเลยแหละเพื่อนๆเชฟเนี่ยต้องแข่งขันกับเวลานะครับเพื่อตามล่าตัวลิกกี้เวโรนา และหัวหน้ามาเฟียที่อยู่เบื้องหลังอย่าง คาริโต ซึ่งเป็นอดีตนายจ้างของเขาเอง ที่ต้องการกำจัดเชฟเนี่ยเพราะคิดว่าเชฟเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนฝ่ายไปทำงานให้กับแก๊งคู่แข่ง ซึ่งในเวลาต่อมานะครับการคลั่งสุดขีดเนี่ย ตลอดทั้งเรื่องเนี่ย พี่สเตแทมเราเนี่ย หรือเชฟเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรอดชีวิตโดยมีฉากแอคชั่นที่บ้าคลั่ง และไร้ขีดจำกัด ซึ่งพี่แกนะครับได้ไปปล้นร้านขายยาเพื่อที่จะฉีด อะดรีนาลีนนะครับ แล้วก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์แบบไร้สติ กระโดดจากตึกสูงเพื่อลดอัตราการเต้นของหัวใจ โอ้ตอนที่แอดดูตอนนั้นนะ โคตรคลั่งโคตรบ้า <laughs> บอกเลยว่าเดือดเดือดทั้งเรื่องเหมือนแบบต้องวิ่งต้อง ทุกอย่าง แม้กระทั่งมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวอย่างเช่นอีฟนะครับ กลางถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนเนี่ยฉากเด็ดเลยฉากนั้นไปหาดูกันเองนะ เพื่อกระตุ้นร่างกายในขณะที่เชฟเนี่ยกำลังตามล่าลิกกี้เนี่ยเขาก็ต้องหลบหนีจากตำรวจและลูกน้องของมาเฟียไปด้วย การไล่ล่าของเขาเนี่ยสิ้นสุดลงที่เฮลิคอปเตอร์ลอยฟ้านะครับซึ่งเป็นที่ที่เขาเนี่ยสามารถเผชิญหน้ากับริกกี้ได้ ฉากจบนะครับอันเป็นเอกลักษณ์เนี่ย ในฉากไคลแม็กซ์เนี่ยเชฟเนี่ยสามารถสังหารริกกี้ได้แต่ร่างกายของเขาเนี่ยก็ไม่อาจจะต้านทานพิษได้อีกต่อไป เขาเนี่ยหมดสติ ท่ามกลางเสียงเพลงอันเร้าใจก่อนที่ร่างกายของเขาเนี่ยจะกระแทก ตกลงมายังบนพื้นถนน ดูไปดูมาก็เวอร์เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดือดแต่มัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าแนวคิดและการสร้างภาพยนตร์เนี่ย ของผู้กำกับอย่างมาร์ค เนเวลดีนเนี่ยกับไบอันเชเลอร์เนี่ย ต้องการจะสร้างภาพยนตร์แอคชั่นที่มีความตื่นเต้นและเร้าใจตลอดเวลา พวกเขาเนี่ยใช้เทคนิคการถ่ายทำที่รวดเร็วและตัดต่อแบบฉับไวเพื่อสะท้อนถึงสถานการณ์เร่งด่วนของตัวละครหลัก เชื่ออันนี้แอดเชื่อมันกระตุ้นตลอดอะ การคัดเลือกนักแสดงนะ jasonstatham เนี่ยได้รับเลือกให้รับบทเนี่ยเป็นเชฟเชริออสเนี่ยเนื่องจากความสามารถในการแสดงบทแอคชั่นและภาพลักษณ์ที่เข้ากับตัวละคร นอกจากนี้นะครับเอมี่สมาร์ทเนี่ย ที่รับบทเป็นอีฟเนี่ยแฟนสาวของเชฟเนี่ย ที่มีบทบาทสำคัญในการดำเนินเรื่องด้วย การถ่ายทำและสถานที่นะครับ ภาพยนตร์ถ่ายทำในลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา โดยใช้สถานที่จริงหลายแห่งเลย เพื่อเพิ่มความสมจริง ทีมงานเนี่ยเลือกใช้กล้องเนี่ยแบบพกพานะครับ เพื่อความคล่องตัวในการถ่ายทำฉากแอคชั่นที่รวดเร็ว ส่วนเพลงที่ประกอบภาพยนตร์นะครับ เพลงเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการสร้างบรรยากาศที่ตื่นเต้นและเร้าใจ ทีมงานนี่เลือกใช้เพลงที่มีจังหวะเร็วและหนักแน่น เพื่อเสริมสร้างความรู้สึกความเร่งด่วนและความตื่นเต้นตลอดเวลาทั้งเรื่อง เชื่อ อันนี้แอดเชื่อ <laughs> การตอบรับและความสำเร็จ Crank เนี่ยได้รับความนิยม และเสียงชื่นชมจากผู้ชมและนักวิจารณ์ในด้านความแปลกใหม่ และตื่นเต้นของเนื้อเรื่อง ความสำเร็จของภาพยนตร์นำไปสู่การสร้างภาคต่อ Crank หรือ High Voltage ในปี 2009 นะครับ ซึ่งยังคงเป็นความบ้าระห่ำและความตื่นเต้นเช่นเดิม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ถือว่า โหดมันสนุก บ้าระห่ำดี แนะนำเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากไป ดูเนี่ย หรือย้อนไปดูเนี่ย โคตรคลั่งโคตรเดือดเลย แอดยังชอบเลยหนังเรื่องนี้ มันแปลกใหม่ดีนะ มันเปิดเนื้อเรื่องมาแบบว่า ด้วยความรวดเร็วทุกสิ่งทุกอย่าง เอาเป็นว่าทั้งเรื่องอ่ะมีแต่ความรวดเร็ว มีแต่ความแบบกระตุ้นตลอดเวลา มันเลยทำให้มิติของหนังเนี่ยดูแบบ ไม่เหมือนหนังเรื่องอื่น หลังจากหนังเรื่องนี้นะครับ เรามาดู feedback ในพันทิปซิว่าคอมเมนต์เนี่ย คนที่ดูหรือคนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยเป็นยังไง คอมเมนต์แรกนะครับก็คือชอบภาคแรกสุดฮามาก ตอนแรกเนี่ยนึกว่าหนังจะแอคชั่นธรรมดายิ่งดูยิ่งเฮ้ย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด what the ฉากที่ตีกันนะครับเป็นก็อดซิลล่าเนี่ยคือแบบหลุดโลกไปเลยจำได้เรื่องนี้สาวที่ไปดูด้วย2คนเนี่ยเธอนั่งขำแทบตกเก้าอี้ผมเนี่ยเหวอเลยคิดถูกไหมเนี่ยมาดูเรื่องนี้ ส่วนคอมเมนต์ที่ 2 นะครับ เอาเข้าจริงๆนะ ชอบเรื่องนี้มากกว่า Transport อีกนะ เจสันสเตแทมเนี่ย บิดาเจสันแบน ส่วนคอมเมนต์ที่ 3 นะครับ ผมชอบวิธีการตัดต่อลำดับภาพทำให้น่าสนใจดี คืนนี้ว่าจะดูซะหน่อย คอมเมนต์ต่อมานะครับ สมัยก่อนติดเกม GTA 3 มาก ลงทุนซื้อแผ่นแท้ลิขสิทธิ์ ชอบเรื่อง Crank ไอเดียมันบ้าดี ชอบฉากกระแทก สาวกลางไชน่าทาวน์ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับ มันบ้าดี จะมีภาค 3 ไหม ส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ รู้จักลุงแกเนี่ยจากเรื่องนี้เลย รอภาค 3 แต่ดูสภาพแกเนี่ยคงคลั่งไม่ไหว อยากให้มีคู่หูมาช่วยลุงแกบ้าง ต้องบอกเลยว่าพี่เจสันสเตแทมเราเนี่ย แกโคตรเถื่อนเลย แล้วก็มีฉากในตำนาน หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใน EP ถัดไปสำหรับ God Cinema แล้วเราจะมาเล่าอะไรเพื่อนๆได้ฟังกันต่อ รอติดตามกันนะครับผม บ๊ายบาย